Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy Birthday ร้องเพลงด้วย
อ้าวร้องเพลงก่อน
ร้องเพลง Happy Birthday ให้ย่าด้วยเร็ว
ร้องเพลงก่อน
ไม่ร้องเพลง
Happy Birthday to you ให้ย่าหน่อยเร็ว
หนูเพิ่งร้องเพลงไปแล้ว
โอ้ใช่คนร้องเพลงไปแล้วโอ้อะไรเนี่ย
ดูดิแกะดิแกะให้
อะไร
เบนเทน
ย่าดิ เออแกะ
เบนเทน
แกะเบนเทนให้ย่าดิ
อะแกะให้ย่าดูดิเบนเทน อะไรเนาะ อะไรลูกอะไร อะไรครับ เบนเทน
อื้อหือ
อะแกะให้ย่าดูอ่ะมาเนี่ย
ยังแกะไม่ได้เลย
เออ รูดซิปแกะให้ย่าดูร้องเพลงด้วย
ดูดิใช่มาม่าไหม
แกะแล้วร้องเพลงด้วย เบนเทน อ่ะ Happy birthday
ยังไม่ได้รูดซิปเลยลูก
ดูละดูละ
รูดแล้ว
โอ้โห อ่ะอันนี้อันนี้ไม่ต้องใช้ อะไรเนี่ย
อันนั้นตั๋วจำนำ
ถั่วจำนำลูกเอาถั่วจำนำอ่ะ Happy birthday เออร้องดูสิ
เป็นเบนเทน
มันไม่ใช่อ่ะ
ไวๆหรือมาม่าไหนดูดิ
มาม่าดูดิมาม่าดูไวๆอ่ะโอ้โห
อะไร
อะไรลูก ใช่
มาม่า
มาม่าเออ
มาม่ามาม่าเส้นทองเหรอต้องไปต้มไหมอ่ะ ต้องลวกน้ำทิ้งไหม ไม่ต้องเหรอ
มันเป็นของปลอม
มันเป็นของปลอมโอ้ยตายแล้วเป็น
มันเป็นของปลอมอือหือ
สุดยอด
ของปลอมแล้วใส่ได้ไหมของปลอมเนี่ย ใส่ได้ไหมครับ โอ้โหเป็นของปลอมโอ้แล้วทำไงเนี่ยเป็นของปลอมเนี่ยอ่ะไหนใส่ข้องคอที่ข้องคอโอ้เดี๋ยวขาดโอ้ยเบาๆโอ้ยเดี๋ยวขาดอ่ะ ใส่ไปโอ
โอ้้ย
โอ้โห สวยไหมสวยไหม
ใช่ไหม
สวยของใครของใคร
ใช่
ของย่าใครให้ย่า
อือหือ
ไม่ได้เป็นอ่ะ
ใครให้ย่าบอกก่อนใครให้ย่าใครให้ย่า
หนู
หนูหนูเอามาจากไหน
หนู
หนูเอามาจากไหนหนูเอามาจากไหนบอกย่าก่อนหนูมาจากไหน
เอามาจากในตู้ของหนู
เอามาจากตู้ของหนูขี้โม้
อือหือ
ตู้ของหนูอยู่ตรงไหน
ตู้หนูอยู่ไหน
ตั้งหนู
ต้องนูน
ขี้โม้
ภาษาอะไรวะ
ขอบใจมากลูกโอ้ขอให้เจริญเจริญเอาดิร้องเพลงดิขอให้เจริญเจริญเอาร้องดิ
ต้องนูน ต้องนูน
ให้จะอะไรมันอยากอะไร
อืมต้องฟังที่ไหนเพลงนี้ต้องฟังที่ไหน
เป็นฟังอะไรจะปื้
เพลงของใครอ่ะ
เพลงของ
เพลงของก๊อต พึ่ง อ๋อลายเหมือนพึ่งไง
เอาพึ่งพึ่ง
อ่ามีกุ้งชุบแป้งทอดของหนูด้วย
เดี๋ยวปลา
เป็นงานปิดทองนี่แหละก็เข้าไปปิดทองในวัดเลย เฮ้ยมีอาหารปลาตั้ง
อ่ะหนูเดินไปจุงกับย่าไป
ไม่ไหน
เดี๋ยวป้าถ่ายคลิปให้ไง ไปไป
นี่อาหารปลาอยู่ในนั้นลูก เขาปิดประตูเขากันไม่ให้หมาเข้าไปกินนั่นน่ะ เรามาเลี้ยงปลากัน
อืมไป
มาเลี้ยงปลากัน หนึ่งสองสามโอ้ เดี๋ยวมือจับเอา กลัวไหมเย่เย่โอเคเย่เย่โอเค ปิดประตูเลยนะเดี๋ยวหมาตาม
มีปะ
ปิดประตูเลยนะเดี๋ยวหมาตาม ต้องปลอดภัยนะหมา
อ่ะไป
อืม
อย่าลืมเอาตังค์ทำบุญให้เขาด้วยนะ
อ่า มาแล้วค่ะ ตังทำบุญด้วยนะคะ
โอ้ ต้องเรียกมาก่อน
นี่มาแล้วอุ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับอ่ะ ทำนี้นะค่อยๆเยอะเยอะเยอะลงไป
โอ้ดูตรงปู่นี่มีปลาสีเหลืองสีโอ้สีส้มสีส้ม
อุ้ยมีปลาสีทองด้วยเลย ที่ปูสีแดงด้วยหนูสีขาว
นั่นนั่นนั่นมีสีขาวด้วย
นี่นี่นี่ของเราก็มีสีแดงนี่เราก็มีสีแดงนี่สีแดงอุ้ยสีแดงสวย
มันจะนิ่งแรง
นี่ไงนี่ไงเห็นยังอ่ะ เห็นยัง โอ้ปลาเยอะจังเลยโอ้โหปลาเยอะจังเลยไอ้ไหมไอ้ไหม ยังไม่อิ่มหรอกไม่ใช่มีคนเลี้ยงไอ้แข่งไม่ได้ละ
เอาไหม เอาวิ่งมาเดินตามไปแล้ว เอา
หมาเข้าได้ไหม
อ่ะลูกอ่ะ
หมาเข้าได้ไหม
ยังไม่อิ่มเลยปู
เหมาไปเลยนั่นน่ะถุงใหญ่นั่นน่ะ
อ่ะ เนี่ยน้ำเน่าอีกอ่ะนี่นี่ โอ้โหตัวใหญ่
มันหิวกันดูดิ ไม่ค่อยมีคนมาให้
อ่ะ มันนั่นน่ะก็มันไกลอะนะ
อืม
โอ้โหเออโอ้โหตัวสีทองสวยจริงเหมือนปลาคาร์ฟเลยเนี่ย เฮ้ยปลาคาร์ฟอ่ะเนี่ย
ปลาคาร์ฟ
ฮะ
ปลาคาร์ฟด้วย
ปลาคาร์ฟไปอยู่กับเขาได้ไงเนี่ย
<laughs>
โอ้ดีจังอ่ะ แสดงว่ามันชินกันแล้วล่ะมันสภาพมันอยู่นี้ได้แล้ว โอ้ย กิ้ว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 โอ้นี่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 อีสกไอ้ยี่สกยี่สกโอ้โหหัวเบลเลอร์เลย
ตัวใหญ่มาก
อืม โอ้โหดีดีดีมาแล้วยี่สกมาแล้วยี่สกมาแล้ว ปูไอ้ปลาปู
ปากกระเป๋ายิงชุบ
อ่ะปากกระเป๋ายิงจุ๊บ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 อืม โอ้ยอิ่มยังถามดิ
ยัง
เนี่ยมาเรียกเพื่อนมาอีกเนี่ยเขาไปเรียกเพื่อนมาอีก
อืม เอาไปเรียกเพื่อน
เรียกเพื่อน
หาเพื่อนนอน
หาเพื่อนเหรอถามที่หาเพื่อน
มันว่ายไปแล้วมันว่ายไปแล้ว
โอ้ตัวเล็กยังไม่ได้กินเลยเอาถุง
ดูเล็ก
อืม สองอ่ะที่เหลือเก็บใส่ถุงนะถ้าจะไม่ใส่ไม่หมดก็ใส่ถุงไป
ไม่นับเลย
ก็หยอดขึ้นมาตั้งเยอะแยะ เยอะ เอาแล้วเดี๋ยวอืดเดี๋ยวท้อง เท่าไหร่แล้วลูก
ไม่ได้นับเลย
ใส่หมดเลยเหรอ
เอาไปทำบุญมั้ง
เอาเก็บไว้เดี๋ยวไปทำที่อื่นมั้ง
เอเอสห้าสี่
อืม
เอเอสห้าสี่
เนี่ยจำได้แล้วแหละมาปิดทองอ่ะ
เฮ้ยเสียวว่ะ
ฮะ
เฮ้ยเสียว
เสียว
ปุ๊บแล้ว โอ้ยเสียวอ่ะโอ้ยเสียว เสียวอะไรอ่ะเนี่ยนี่พญานาค
โอ้ยสั่งรถแข่ง
ไหน
เจ๊ วิ่งแข่งเป็นเกมเป็นเกม ต้องให้เจ๊ชนะ
โอ้โห
ดูนะ
ลื่นนะทางเทนะค่อยๆเดินนะ โอ้โหเอาปูถ่ายข้างหน้าหน่อยดิเนี่ยดูดิใส่กระเป๋ากระเป๋าด้วย
เจ๊หนูชนะ
ปิดเปล่า
หมาคาบอะไรมาเนี่ย
หนูระวังเหยียบเละเอะเอะ
ไม่เป็นไหนอะ
ที่มาไหว้พระกันเลย
ไหว้พระขึ้นได้เปล่า ขึ้นได้ไหม
อ่ะเอาลมเก็บได้ละ
กูถือให้มา
สองห้าห้าเก้าเอง
เปิดได้ป่ะ
อุ่นเนาะ
เขาล็อกแล้วเปล่า
ไม่เคยทำปากอย่างนี้อีกแล้วลูกไม่เอา ถ้าทำฟันเหยิน ไม่เปิดได้จริงหรอ ขออนุญาตค่ะ
ถอดรองเท้า
โอ้ โอ้ โห สวย สวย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 
อ้าวเปิดไฟเอาเองเลย
ทำเป็นงานหลวงพ่อ
อืม
อืม ต้องจับตรงนี้ด้วยไม่ต้องไปจับตรงนั้นสิ จับตรงนั้นทำไมแดดมันมาข้างหลังแล้วแดดมาข้างหน้าที่ไหนเนี่ยแดดมาข้างหลังต้องเอียงไปข้างหลังอย่างนี้เอาเดินหน้าเดินหน้ามา เอออย่างนั้นน่ะแบกไป
แดดมาข้างหน้า
แดดมาข้างหน้าที่ไหนแดดมาข้างหลัง
เออ
บ้า ค่อยๆเดิน
ไปถ่ายรูปกับพญานาคว่ะ
ไม่
ไม่ไม่เอาอ่ะเนี่ยพญานาคเนี่ยสวยนะ
อ่าไม่กันแล้วแต่ ไม่มีคลิปก็ไม่รู้นะ
เออเดี๋ยวก็ไม่รู้ว่ามีว่าเป็นพญานาคนะ นี่มาทางนี้มาเลย อืม มานี่อ่ะมานี่ถ่ายรูปกับย่าด้วยพญานาคด้วย
ไม่ ไม่เอาอ่ะ
พูดไม่ดีเลยย่าไม่รักละ
ไม่เอาอ่ะ
อ่ะถ่ายรูปแป๊บหนึ่งมา
ไม่อ่ะ
กางร่มด้วย
อ่ะไม่เอาก็ไม่เอาถ่ายคลิปแล้วเนี่ยเดี๋ยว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 คลิปเห็นเด็กดื้อเนี่ย
เอาเออ
ไม่เอา
เอาถือถือไว้